ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ หมอนีน่าแม่นๆนี้เราจะเปิดดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะท่านที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอารตีองค์พ่อใหญ่นิดนึงนะคะ โอมศรีคเนสายะนะมาหาโอมศรีคเนสายะนะมาหาโอมศรีคเนสายะนะมาหา ท่านใดที่มีความทุกข์นะคะ มีความเศร้าในจิตใจเนาะก็ กราบขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะอันนี้จะเป็นปางมหาเศรษฐีจากมุมไบนะ อาจารย์ก็ได้อัญเชิญมานะ ใครที่รู้สึกว่ามันเศร้ามันท้อแท้มัน เบื่อหน่ายมันเซ็งในชีวิตเนาะไม่มีทางออกกับชีวิตนะ ก็ขอแสงสว่างของแสงเทียน นำทางชีวิตของทุกท่านนะคะ ให้มีชีวิตที่สว่างไสวเหมือนเทียนและขนมลาดูโมทกะที่อร่อยหอมหวานที่อาจารย์ได้นำถวายพ่อใหญ่นะ ขอให้บุญกุศลนี้ให้ FC ของอาจารย์ พ้นผ่านความทุกข์เรื่องร้ายๆประการต่างๆนานาในชีวิตนะคะ ขอให้ชีวิตของท่านมีแต่ความสุข ให้มีปัญญาเห็นธรรมนะคะ ถ้าคุณทุกข์ก็ขอให้คุณพ้นจากทุกข์นะ ก็กราบขอพรองค์พ่อนะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดดวงลัคนาของชาวราศีกุมนะ ตอนนี้อาจารย์ เปิดหลักสูตรสอนนะคะ ใน ภาควิชาพยากรณ์นะคะ เป็น ไพ่พระพิฆเนศนะคะ หยั่งรู้อนาคตพลังเลขศาสตร์นะ อาจารย์เปิดสอนแล้วก็มีหลักสูตรไพ่ป๊อกเงินล้านนะคะเนี่ย ก็แอดมินนะคะ ก็แอดมินมาตรงนี้นะ เราจะได้เจอเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ สแกน QR code มานะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ ติดต่อท่านกลับไปนะคะ ก็เปิดเป็นโรงเรียนพรพิฆเนศ999 นะคะ จะมี สอนเป็นไพ่พระพิฆเนศหยั่งรู้อนาคตพลังเลขศาสตร์ แล้วก็จะมีเป็นไพ่ป๊อกเงินล้านนะคะ มีหลายหลักสูตรนะคะ ก็ ติดต่อเข้ามานะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดดวงสำหรับชาวลัคนาราศีกุมกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาของชาวราศีกุมเนาะ ช่วงนี้นะท่านเป็นยังไงบ้างในพื้นดวงของชาวลัคนาราศีกุมเนาะอาจารย์จะเห็นหน้าไพ่นิดนึงเนาะ ดวงท่านเนี่ยมันมีปัญหานะระวังนิดนึงนะ อาจจะต้องมีเรื่องราวขึ้นลงขึ้นศาลเป็นคดีความนะช่วงนี้ก็สงบปากสงบคำเก็บเนื้อเก็บตัวสักนิดนึงนะเนี่ย นะคือจะมีคนนำความเดือดร้อนมาให้ท่านด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนาะ สุขภาพก็ไม่ดีนะ เนี่ยท้องไส้ปั่นป่วนเนี่ยนะการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ นะคะหรือบางท่านก็ นะชะลอการลงทุนไว้ก่อนเนาะเพราะดาบมันเยอะนะคะ เนี่ย ระวังนะคนจะสร้างปัญหาผู้ชายคนนี้นะ ช่วงนี้นะเหน็ดเหนื่อยนะการงานท้อแท้มีอุปสรรคมากมายเข้ามานะราศีกุม The Magician คืออยากจะให้ราศีกุมเนาะใช้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่นะคะเป็นประสบการณ์สอนคนก็ได้ที่ตัวเองมีนะจะทำให้ก่อเกิดรายได้นะนำพรสวรรค์ความสามารถท่านมาใช้ให้ก่อเกิดทรัพย์และปัญญานะคะ เนี่ย ท่านมีความผิดหวังขื่นขมในจิตใจนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีกุมเนาะ เนี่ย มีความทุกข์ในจิตใจด้วยนะมีความเศร้ามีการกังวล แล้วก็ คุณอย่าจมอยู่กับอดีตที่คุณผ่านไปแล้วนะคะคุณจะต้องก้าวเดินออกมาจากความทุกข์ที่คุณมีอยู่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ถ้าคุณเดินออกมาจากความทุกข์นั้นคุณก็จะพบกับแสงสว่าง รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะ เนี่ย มีโอกาสเนาะตั้งครรภ์หรือว่ามีโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็จะดีนะสำหรับชาวราศีกุม บางเคสถ้ารองานไว้ท่านก็จะได้งานทำด้วยสำหรับชาวราศีกุมนะ ก็ถ้าตอนนี้ติดขัดนะไปขอความช่วยเหลือนะก็จะได้การช่วยเหลือจากการเงินมา support ธุรกิจด้วยนะ จะวิ่งเต้นกู้ยืมเงินธนาคารท่านก็จะได้หรือจะเอามาดาวบ้านทำเรื่องก็จะผ่านนะ ช่วงนี้นะการเงินชาวราศีกุมเนี่ยจะต้อง รายรับไม่สมดุลกับรายจ่ายนะ รับเยอะจ่ายเยอะเหมือนกันเนาะช่วงนี้ก็ต้องประหยัดนิดนึง นะมีแนวโน้มที่จะลงทุนธุรกิจทำการค้าด้วยแต่ท่านทำได้อยู่แล้ว นะแต่ขอให้ ถ้าจะลงทุนจริงๆก็ต้องเริ่มจากทำเล็กๆไปก่อนนะจะดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะ กงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยถ้าเกิดคุณมีเรื่องร้ายๆอยู่สถานการณ์ร้ายๆนะ มันจะเข้าสู่สถานการณ์ที่สงบราบรื่นเรียบง่ายนะ จะพลิกจากสถานการณ์ที่มันร้าย คือคนเรามันจะโชคร้ายไปตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งมาเปลี่ยนแปลงคุณให้คุณมีปาฏิหาริย์และให้คุณมีความโชคดีในชีวิตคุณด้วยนะเนี่ยอาจารย์จะให้คุณดูหน้าไพ่ประกอบ นะคะ แล้วก็ สิ่งอะไรที่คุณรอคอยไว้รอคอยเรื่องเงินรอคอยการขายที่ดินคุณก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เงิน จากการขายที่ดินก็ได้นะหรือว่าคุณจะซื้อที่ซื้อทางคุณก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้ บางคนก็ ดวงคุณถ้าจะทำบ้านเช่าห้องแถวอะไรนี้ก็ถือว่าดีนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเดี๋ยวอาจารย์จะ วางไพ่พระพิฆเนศอย่างรู้อนาคตกันเลย เป็นพลังเลขศาสตร์นะคะคุณได้ไพ่42พลังเลขศาสตร์ คือถือว่าการงานการเงินคุณเนี่ยจะสุขสมบูรณ์นะ อย่างบางคนที่เป็นทำงานด้านนักข่าวประชาสัมพันธ์สื่อสารมวลชนอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเรียนด้านการแสดงนิเทศอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะ การเงินน่าจะคล่องตัวขึ้นนะลัคนาราศีกุม พลังเลขศาสตร์32เนาะ เนี่ย คือคุณเนี่ยสามารถเอาชนะต่ออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาได้แน่นอน นะ ถ้าจะ อ่านเขียนเรียนรู้อะไรเงี้ยก็น่าจะดีจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ด้วย พลังเลขศาสตร์34เนี่ย คนที่ อย่างบางคนนะถ้าไปเรียนพวกเต้นศิลปะทางด้านการแสดงการเต้น ดนตรีเนี่ยก็ถือว่าดีนะเพราะว่าพระพิฆเนศนั่งอยู่บนกองนะเป็นดุริยางค์นาฏศิลป์ดนตรีอย่างเงี้ยน่าจะดีนะ พวกนักร้องอ่ะ พลังเลขศาสตร์54นะ อุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยมันจะแก้ไขได้นะ การเงินสภาพคล่องการเงินก็จะดีช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ไปไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคคุณด้วยนะจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังเลขศาสตร์69ดวงคุณเนี่ยบางคนถ้าทำเป็น ดาราเป็นศิลปินก็จะมี เป็นไอดอลเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยจะมีคนชื่นชอบติดตามผลงานคุณหรือบางคนคุณทำ ในวงการบันเทิงเนี่ยดวงคุณจะเกิดนะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คือช่วงนี้มีโอกาสได้ของเก่าของแก่ของโบราณนะ พระเก่าพระเครื่องของโบราณหรือว่าคุณทำเกี่ยวกับพวก ซ่อมแซมวัดทาสีวัดทาสีโบสถ์หรือทำเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็ดีนะคะ หรือว่าจะทำ เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังอะไรอย่างนี้ก็ถูกโฉลกนะหรือว่าเป็นทำเกี่ยวกับบูชาพระเครื่องอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณนะ พลังเลขศาสตร์69หรือว่าบางคนเนี่ยถ้ารอ ลูกค้ามาบูชาเป็น พระราคาแพงๆก็น่าจะได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์จะดูเลข เดี๋ยวจะเปิดดวงคาถาเปิดดวงให้ตอนจบนะคะเดี๋ยวเราจะวาง กันเนาะว่าราศีกุมเนี่ยถ้าใครไม่เคยมีโชคมีลาภเลยอ่ะ คุณจะต้องทำยังไงนะซื้อหวยไม่เคยถูกเลยเป็นปีเป็นชาติ นะอาจารย์จะใช้วิชาไพ่ป๊อกเงินล้านนะมาเปิดดวงให้คุณว่า คุณจะต้องทำยังไงคุณอยากจะถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนคนอื่นเขานะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนาะไพ่ที่เปิดมาเป็น8ดอกจิกเนาะ ลาภที่คุณจะได้มันก็ได้นะแต่มันอาจจะได้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะอย่างเพราะ8ดอกจิกมันก็เป็นลาภน้อยนะ ดวงคุณนะลาภน้อยก็2ตัวท้าย3ตัวท้าย3ตัวหน้าอะไรเงี้ยมันจะได้ประมาณนั้นนะเพราะ8ดอกจิกนะยังไม่ได้ใหญ่ เป็นลาภเล็กๆน้อยๆนะ ก็พอมีแต่คุณจะต้องเอาคาถาอาจารย์เปิดดวงเสริมโชคลาภไปท่องก่อน แล้วก็ ราศีกุม นะทิศทาง ที่จะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะเนี่ยอาจารย์วางเป็นดาวเศรษฐีเรือนเล็กนะ จะให้เห็นหน้าไพ่นิดนึงเนี่ยคือวิธีการวางไพ่ดาวเศรษฐีเรือนเล็กจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆไพ่ป๊อกจะมี การวางเป็นดาวเศรษฐีเรือนใหญ่ด้วยนะ คือมันมีหลายขั้นตอนนะ ก็ นะสำหรับ ชาวราศีกุมเนาะใครที่ว่าไม่เคยมีโชคมีลาภเลยเนี่ยนะซื้อหวยมาปีชาติก็ไม่เคยถูกรางวัลก็ไม่ถูกนะ เอาเคล็ดวิชาเปิดดวงนะวิชาไพ่ป๊อกเงินล้านอาจารย์ไปแก้ดวงดูนะ ใครมีโชคมีลาภก็มาบูชาของมงคลเสริมดวงหรือสั่งซื้อครีมอาจารย์นะ สนับสนุนรายการอาจารย์ด้วย สำหรับชาวราศีกุมเนาะทิศทาง ที่จะให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์คุณเนี่ย นะ คุณจะมีโชคลาภใหญ่ คุณจะต้องเดินทางไปทิศไหนที่จะนำโชคนำลาภมาให้คุณ นะ แต่อาจารย์ยังดูนะว่าทิศเหนือเป็นทิศที่นำโชคนำลาภมาให้คุณนะ ทิศเหนือเนี่ยบุญขึ้นเหนือเลย คุณเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคคุณ คุณจะต้องเดินทางไปทิศเหนือ ทิศเหนือเป็นทิศที่ให้โชคให้ลาภคุณ นะคะ เวลาที่คุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ คุณจะต้องซื้อลอตเตอรี่รางวัล ช่วงเวลาระหว่าง เที่ยงไปแล้วนะ ประมาณตั้งแต่คุณจะต้องเสี่ยงลอตเตอรี่ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงไปจนถึงเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ จะต้องซื้อลอตเตอรี่รางวัลช่วงเวลาประมาณเที่ยงไปแล้ว ถึง บ่ายโมงครึ่ง ห้ามเกินเวลานี้นะ เพราะว่าโชคลาภมาช่วงนี้นะ และ ทิศเหนือ จะเป็นทิศให้คุณโชคลาภแล้วก็เดินทางไปทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ จะนำโชคมาให้คุณ คุณจะมีโชคมีลาภกับคนแบบไหน นะ คุณจะได้โชคลาภใหญ่จริงๆ คุณจะต้องซื้อกับผู้ชายผิวดำ นะคะ เอาดำเลยนะ ผู้ชายผิวดำรูปร่างผอมบางนะ คุณจะต้องซื้อกับคนที่อายุประมาณสัก40ขึ้นไปแล้วเนี่ย ลักษณะนี้จะให้โชครางวัลที่1คนนะ คุณจะต้อง วันที่คุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปเข้ารางวัลที่1นะ อาจารย์จะบอกว่าคุณจะต้องไปซื้อ นะ ประมาณวันเสาร์ วันเสาร์จะเป็นวันที่ให้โชคให้ทรัพย์ให้ลาภให้เงินให้ทองคุณนะคะ นะ จะเป็นช่วงวันเสาร์ แล้วก็ สีนำโชคนำลาภนะ คุณจะต้องไปดูคนขายลอตเตอรี่นะที่เขาใส่เสื้อผ้าที่อาจารย์บอกนะ สีม่วงแดงหรือว่าสีเขียวบนดำเนี่ยนะ หรือว่าคุณจะต้องใส่เสื้อผ้า สีม่วงแดงเนี่ย คุณจะต้องใส่เสื้อผ้าสีนี้นะ ไปซื้อรางวัลที่1ลอตเตอรี่ หรือว่าสีเขียวบนดำก็ได้นะ ชาวราศีกุม นะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยแหละ จะทำให้คุณถูกรางวัลที่1นะ ทำตามอาจารย์นะ ทำทานเยอะๆ ทำทานกับคนยากไร้นะ ทำทานกับเด็กคนชราเนี่ย เด็กพิการออทิสติกเนี่ย เด็กไม่สมประกอบเนี่ย นะ จะทำให้คุณมีโชคมีลาภ ให้ทานอย่าขี้เหนียวนะ ยิ่งให้ยิ่งรวย คาถาเปิดดวงพวกกระซับโชคลาภคุณจะต้องนำไปท่องนะ ไปเดินทางไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะ จะให้โชคให้ลาภคุณก็ท่องนะโมสามจบ โอมณีปามีฮงนะ นี่แหละคุณก็จะได้แล้วต้องเชื่ออาจารย์นะใครที่ซื้อหวยมั่วๆซั่วๆนะชาตินี้ก็ไม่มีวันถูกนะรางวัลที่หนึ่งนะใครอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งทำตามอาจารย์บอกนะ เนี่ยเพราะว่าอาจารย์แนะนำลูกศิษย์คนหนึ่งเขาก็ถูกไปแล้วเนี่ย สำหรับ นะขอแนะนำนิดนึงนะ สำหรับเป็นผลิตภัณฑ์ความงามนะคะแบรนด์สวยๆนะคะนี่เป็นเซ็ตฝ้ากระจาย นะสำหรับรักษาผู้เป็นฝ้าเป็นกระนะริ้วรอย หน้าเหี่ยวหมองคล้ำหน้าย่นนะคะแล้วก็จะมีเป็น ครีมมิราเคิลสำหรับหน้าบานหน้าไม่ได้รูปนะคะหน้าอิ่มนะไม่มีน้ำมีนวลก็ใช้อันนี้นะคะก็จะ มีน้ำมีนวลหน้ากระจ่างใสแล้วก็จะมีเป็น สบู่กูต้านะคะสำหรับที่ว่าอยากผิวขาวนะกระจ่างใสนะคะก็มาใช้นะคะสั่งซื้อสินค้าได้ที่ 063-165-0695 063-165-0695 หรือคุณโทรมาที่เว็บไซต์ โทรดูรายละเอียดนะคะเว็บไซต์สวยๆ.com ภาษาไทยจะมีรายละเอียด product สินค้าหรือว่าโทรมา คลิกลิงก์ข้างใต้ YouTube นี้นะคะ ก็จะมีหน้าเว็บไซต์แล้วก็เข้า Facebook ได้เลยนะคะจะมีบูชาของมงคลเสริมดวงแล้วก็จะมีเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าครีมแล้วก็จะมีเป็นการเปิดหลักสูตรคอร์สต่างๆนะคะ ก็คุณหมอก็ขอฝากรายการด้วยเลขนำโชค สำหรับชาวลัคนาราศี กุมเนาะ เลข21นะคะจะเป็นเลขนำโชคของคุณ ก็ขอฝากรายการด้วยนะคะแล้วก็จะมีทำเป็นคลิป เปิดดวง12นักกษัตริย์ครึ่งปีหลังและดวงคนเกิด7วันครึ่งปีหลังนะคะ ก็นำวิชาการของอาจารย์ไปใช้เนาะ ก็ทำทานกันเยอะๆนะจะมีโชคมีทรัพย์ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ FC ของหมอนีน่าทุกคนนะคะขอขอบพระคุณค่ะสำหรับผู้สนับสนุนรายการหลักของหมอนีน่าก็คือผลิตภัณฑ์แบรนด์สวยๆนะคะ ใครอยากผิวขาวหน้าขาวหุ่นดีนะคะก็มาสั่งซื้อหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของหมอนีน่าแม่นๆกันนะคะผลิตภัณฑ์เรานะคะจะเน้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและช่วงนี้เราเปิดตัวแล้วก็มีของแถมให้คุณลูกค้าอย่างเซ็ตฝ้ากระจายนี่เราก็จะมีแถมเป็นสเต็มเซลล์นะคะหน้าเด้งหน้าเด็กนะคะก็ขอฝากด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ